สวัสดีค่ะทุกๆคน และแล้ววันหยุด1วันของสัปดาห์ก็มาถึง วันนี้นะคะ จะพาทุกๆคนไปดูค่ะว่า ครึ่งวันตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันเนี่ย เรามีภารกิจทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มภารกิจแรกเลยค่ะ เรื่องกินต้องมาก่อนเสมอค่ะ ขนมจีนป้านีหน้าวัดควนขัน เป็นร้านที่ชอบกินมากๆ และที่สำคัญนะคะ เฝ้ารอวันหยุดเพราะว่าต้องไปแต่เช้าค่ะทุกๆคน ร้านนี้นะคะ ประมาณ 7 โมงก็คือเสี่ยงแล้วนะคะว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ซึ่งร้านป้านีนะคะ ก็จะมีทั้งขนมจีนและก็ข้าวยำค่ะ อร่อยทั้ง2เมนูเลย กินทีไรกินต่อ2เมนูทีเดียวเลยค่ะ เติมพลังเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และภารกิจต่อจากนี้ไปจะเป็นภารกิจที่ว่าด้วยการล้าง เอ๊ะ ล้างอะไรบ้างล่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการล้างจานกันก่อนเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาต่อด้วยการล้างรถค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันเลย ก็เลยไม่มีเวลาได้ล้างรถเลย ที่สำคัญไม่ค่อยมีเวลาด้วย ไหนๆเช้านี้แดดออกฟ้าดูสดใส ล้างรถให้น้องตาหวานกันสักหน่อยค่ะ ขัดขัดถูถูตามประสาผู้หญิงล้างรถนะคะ อาจจะดูขัดขัดยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่และให้สะอาดที่สุดค่ะ จริงๆการล้างรถนะคะ ที่เลือกที่จะมาล้างรถอยู่ที่บริเวณนี้เรามีเหตุผลค่ะ คือเราตั้งใจที่จะล้างรถตรงนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของการช่วยรดน้ำต้นไม้ให้เจ้าต้นทุเรียนต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นทุเรียนต้นนี้นะคะ คือทุเรียนหมอนทองค่ะทุกคน น้องจะได้กินน้ำไปในตัวด้วยค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะพาเจ้าตาหวานไปอาบแดดกันสักหน่อยค่ะทุกคน เปิดประตูทั้งหมดผึ่งให้ลมมันเข้าโกรกไปโกรกมา แล้วก็ทำความสะอาดภายในเจ้าตาหวานอีกทีค่ะ ล้างรถตามประสาเราเองก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็ทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าตรงไหนมันควรจะทำก็ทำไปค่ะ เมื่อทำความสะอาดจนเป็นที่พอใจแล้ว ก็ถึงเวลาพาเจ้าตาหวานกลับเข้าโรงจอดรถค่ะ ที่จริงแล้วที่เอาเจ้าตาหวานเข้าโรงจอดรถไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 10 โมงแล้ว แดดเริ่มแรงแล้วค่ะ ยืนตากแดดต่อไม่ไหวแล้ว เสร็จภารกิจการล้างรถยนต์นะคะ ภารกิจต่อไปจะเป็นภารกิจอะไร ไปดูกันเลยค่ะ แทแดมมาต่อกับภารกิจการล้างตัวให้เจ้าตาล ก็คือการอาบน้ำให้เจ้าตาลนั่นเองค่ะ เราจะพยายามอาบน้ำให้เจ้าตาลเดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็จริงค่ะ เข้าใจว่าเจ้าตาลหนาว แต่ว่าถ้าเราไม่อาบน้ำให้เขาอะค่ะ มันก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการอับชื้นจากอากาศและขนของเขาจะค่อนข้างยาวแล้วก็เยอะด้วยนะคะทุกคน อาจจะทำให้เจ้าตาลนะคะ เป็นในเรื่องของโรคทางผิวหนัง เพราะฉะนั้นการอาบน้ำเช็ดตัวให้เจ้าตาล การดูแลความสะอาดเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เจ้าตาลปราศจากโรคผิวหนังนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่องการอาบน้ำให้เจ้าตาล ไปอาบน้ำกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วค่ะทุกคน เริ่มภารกิจกันตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปทำในเรื่องของงานเอกสารหรืองานอื่นๆต่อ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ